นิ่วในไต นิ่วในท่อปัสสาวะ นิ่วในถุงน้ำดี ประมาณสองมื้อก็เห็นผลนะครับวิธีนี้บ่ต้องผ่าคนการันตีมาเยอะนะครับ บอกว่าได้ผลคำว่านิ่วผู้ใดก็ย่าน ถ้าคนเป็นมันแสนสิทรมานบ่ว่าสินิ่วในไตท่อปัสสาวะ นิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดีบ่ต้องไปผ่าเอาภูมิปัญญามาบอกไว้ให้แก้ นี่คือภูมิปัญญาตามผู้เฒ่าพาทำเพื่อแก้โรคนิ่วนะครับ นิ่วต่างๆ ตามดีๆ เบิ่งให้จบคลิป มีหลายวิธีให้เลือกใช้ตามสะดวก ผู้ใดเป็นนิ่วในไตในท่อปัสสาวะ วิธีแรกให้เอาน้ำเหล้าเหล้าขาวบ้านเฮานะครับ ประมาณเป๊กหนึ่งประมาณยังซี่แหละนะครับ แล้วก็บวกกับบักนาวอีกลูกหนึ่งนะครับคนให้มันเข้ากันแล้วก็กินยามมื้อแลงก่อนนอนเท่านั้นเอง วิธีที่สองให้หาน้ำบักพร้าวน้ำบักพร้าวซื่อๆเนี่ยนะครับบักพร้าวอ่อนนั่นแหละ ประมาณจังซี่นะครับ นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็หาสารส้มสารส้มไอ้ที่เขาแกงน้ำให้มันใสๆน่ะนะจากประมาณหัวนิ้วก้อยมาทุบละเอียดแล้วก็ผสมลงไปในน้ำบักพร้าวนะครับคนให้เข้ากัน แล้วก็กินยามมื้อแลงก่อนนอน นิ่วในไต นิ่วในท่อปัสสาวะด้วยสองวิธีนี่คนการันตีมาเยอะนะครับ บอกว่าได้ผล บางคนว่าเฮ็ดแล้วคือว่านั่นจากสองสามมื้อปกติประมาณสองมื้อก็เห็นผลนะครับ บางคนว่าสองสามมื้อบ่เห็นผล บางคนมันนิ่วน้อยนิ่วใหญ่มันต่างกันก็ต่ออายุให้มันอีกแน่จากห้ามื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อนะครับ อันนี้ก็สิเห็นผลอีหลีมันก็สิขับออกมาทางปัสสาวะ แล้วถ้านิ่วในถุงน้ำดีล่ะวะติ <laughs> มาเบิงมาฟัง นี่หมากตำลึงหรือว่าหมากตำนินบ้านเฮานั่นแหละนะครับ เอาโดยถ้าเฮาเอาเจอพ่อหน่วยดิบจังซี่เฮาก็ไปไอ้ตำละเอียดหรือว่าฝานเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็บวกกับไอ้สารส้มจากปลายนิ้วก้อยนะครับ ให้มันเคี่ยวให้มันข้น แล้วก็เอาน้ำส่วนนั้นมันมันมันมากิน แล้วถ้าอีกวิธีหนึ่งถ้าพบมีหน่วยสุกของมันก็เอาสารส้มยัดเข้าไปในหน่วยสุกของมันแล้วก็ย่างไฟนะครับย่างพยายามย่างให้มันเก็บไอ้เหี่ยมแฮมแฮมเนี่ยให้แบบเกียมเกียมนั่นแหละนะครับ ค่อยเอามากิน อันนี้ก็กินยามแมลงก่อนนอนคือกัน หรืออีกวิธีหนึ่งก็หาไอ้ลิ้นทะเล หรือว่ากระดองปลา กระดองปลาหมึกนั่นแหละนะครับไอ้ที่มันเป็นกระดองขาวๆนะครับแล้วก็มาย่างไฟให้มันแหมๆจักหน้อยเรามาขูดเอาขูดเอาแล้วกับไปผสมกับน้ำบักนาวประมาณหนึ่งเป๊กนะครับส่วนผสมกันรวมกันนะประมาณหนึ่งเป๊กแล้วก็กินยามแมลงคือกันสารส้มหาซื้อน้ำล้านโชห่วยมีนะครับ แล้วถ้ากระดองปลาหมึกถ้านั่นก็ร้านขายอาหารนกสิมี เพราะว่าอันนี้เพิ่นเอาไว้ให้นกกิน หรือว่าถ้าเหล้าขาวจังซี่ก็ <laughs> น้ำ ใกล้บ้านเจ้าน่ะนะหลายคัก <laughs> ถ้าไผเป็นหาบ่ยากดอก ถ้าสิทำถ้าสิแก้นะครับ ดีกว่าไปหาเขาเสียเงินแหะแสนพุ่นนะครับ อันบ่ต้องแบบวิธีนี้บ่ต้องผ่าปกติถ้าเม็ดน้อยๆนี่ก็ประมาณสองมือมันก็สิออกมาเป็นไอ้ทางเหี่ยวนะครับ มันก็สิเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเลยแหละนะครับ ไอ้พวกนิ่วต่างๆนะครับ ลองหามาทำมันบ่เปลืองตังค์ดอก อย่าขี่ที่หลายยี่สิบสามสิบเนี่ย <laughs> ถ้าหรือว่าถ้ารู้ว่าผู้ใดเป็นก็นำไปบอกเพิ่นนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน สวัสดีครับ